และภารกิจประจำฤดูฝนนะคะ แน่นอนค่ะ นั่นก็คือการจับตัวคุณหอยทาก ดูสิคะ คือแบบอันนี้คือแบบแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ คืองงมากเลยอะคือหอยทากอะเขาแบบ ชอบทานพริกอะแต่เขากินพริกไปแบบเยอะมากเลยอะนี่มีอีกตัวหนึ่งนะ เด็กจิ๋ว จิ๋วมาก ก็คือหน้าฝนนี้นะคะ คือใครที่แบบว่าปลูกผักมาก็ต้องคอยระวังหอยทากให้ดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลแบบไล่ล่าของเขานะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลแปลงผักจากหอยทากด้วยนะคะ มากินพริกแบบนี้ไม่ได้นะพริกนี้หนูน้อยเป็นคนปลูก มะละกอเขาก็ยังอุตส่าห์ปีนขึ้นขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะคุณ ขอโทษนะคะ นี่ จับโจรได้ เพียบ บุกบ้านโจรบุกอุ้ยน่ารักจัง